ทางน้องน้ำมันบ่ได้มา
น้องน้ำก็บ่ได้มา
โดย
อืมเพิ่นไปใช่
โอ้โหเรื่อง
สมอยได้บ่
โดย
โอ้ ทางน้องน้ำก็บ่ได้มาเลย ทางช่างพุทธก็บ่ได้มาเลย
บ่
อย่าแนวบ่
โดย
อืม คือบ่เห็นนั่น น้องน้ำคอยปอกคอยปูนสมอยสมีอยู่ ยาเฮาแต่พี่เด้อบ่เดี๋ยวนี้
โดยแล้วมันแล้วครับ
อ๋อยังเหลือแต่เช็ดหันซื่อ
โดย กับทางนั้นหยัง
แถวข้างมันนี่บ่
โดย
อืม ห้องนี้เจ้าก็ยาแล้วบ่
โดยแล้ว ห้องใดห้องใต้บ่
เออ
ยัง
ห้องนั้นจะตัดและประตูเจ้าเอาเครื่องเข้าไป
อะไร
นี่ ยังบ่ได้ตัด
ยัง
ใหญ่ใหญ่มาพี่อีกบัด ทาสีอีกสิว่ามินอีกได้
อยากให้เพิ่นทาไปเช้า
คำว่าเพิ่นมาให้เพิ่นเอาทาตัวนี้ก่อนรถ
โดย
ทาทามันก่อนให้ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนะ พบพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V สอง อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมเดี๋ยวก็สิเข้าไปอัปเดตเบิ่งทางบ้านทางเรือนของน้องดาวพี่น้องเนาะ หลังจากเมื่อวานนี้ก็บ่ได้มา อ่าสร้างพุทธเนาะกับเมียก็บ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งเพิ่นมาบ่คือบ่มาเนาะเพียงเนาะบ่าวเวียงเปิดกล้องอยู่ข้างนอก เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งหาก็มาฮอดมาสายแน่จักหน่อยมื้อนี้พี่น้อง เออเด้อพี่น้องเนาะ มาตั้งแต่น้ำหนองทางนี้ เต็มหนองวันนี้จนบกพี่น้องเนาะ จนบกจนนั่นพี่น้องมื้อนี้ก็กลับเข้ามาอีกแวะเวียนเข้ามาอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิได้เข้ามาเบิ่งมาชมนำกัน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะที่ เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพียงเนาะ ให้ความอ่า สนับสนุนเนาะเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้บ่เวียงแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยทุกๆคลิป อ่าแต่ต้นเสมอมาเนาะเพียงเนาะ ที่คอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างกันเนาะเพียงเนาะ อ่าจังใดก็มาเบิ่งมาชมกัน โอ้ทางบ่จิตก็มาพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่จิตก็มา ได้มาเบิ่งมาชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี <laughs> ว่าจะคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยที่คอยอันนั้น หัวจิตเด้อเพิ่นเนาะพี่น้องสำบายเพิ่นเนาะ บ่ถือขี้ฝุ่นขี้เพื่อยได้เพิ่นอยู่ใน หัวหยงหัวยองคือบ่เวียงเพื่อมาฮอดเนาะ อ่าสายๆแน่มื้อนี้เนาะจะเข้ามาเบิ่ง ทรายก็กองนี่ก็ คือว่าใกล้อยากเบิดแล้วพี่น้องเนาะหากเพื่อต้อมๆนี่ก็ ปูกระเบื้องก็จนอยากแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อืมได้สิเข้าไปเบิ่งไปชมกันเนาะ อ่า อ่าอ่า คือว่าเงียบเหงามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาว คือว่าอ่า ยังบ่ได้เห็นเฮ็ดหยังคือสิบ่ได้พากันเฮ็ดหยังมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าสิว่าหยุดบ่คือว่าแนวใดเนาะ อืม สมอยสมีพี่น้องเอ้ย เงียบมิดชิด เออเตอ <coughs> ขี้เป็ดขี้ไก่ โตะต่าง <laughs> เออโมเมนต์ได้เอาจังชีนะ วานนี่ปูมาฮอดตัวนี้ สมอยสมีคือสิบ่ได้มาสร้างผุดมันกับเมียมัน อืม น้องน้ำก็ บ่เห็น สบายดีเด้อน้องดา
โดยสบายดี
ได้บ่ได้พากันเฮ็ดเวียกบ่มัน
บ่
ฮะ
บ่ ทางน้องน้ำมันบ่ได้มา
น้องน้ำก็บ่ได้มา
โดย
อืมเพิ่นไปไส
โอ้โหกัน
สมอยได้บ่
โดย
โอ้ ทางน้องน้ำก็บ่ได้มาเลย ทางช่างพุทธก็บ่ได้มาเลย
บ่
อย่าแนวบ่
โดย
อืม คือบ่เห็นนั่น น้องน้ำคอยปอกคอยปูนสมอยสมีอยู่ ยาเฮาแต่พี่เด้อบ่เดี๋ยวนี้
โดยแล้วมันแล้วครับ
อ๋อยังเหลือแต่เศษนั่นซื่อ
โดย กับทางนั้นหยัง
แถวข้างมันนี่บ่
โดย
อืม ห้องนี้เจ้าก็ยาแล้วบ่
โดยห้องใดห้องใต้บ่
เออ
ยัง
ห้องนั้นจะตัดและประตูเจ้าเอาเครื่องเข้าไป
อะไร
นี่ ยังไม่ได้ตัด
ยัง
ง่ายง่ายมาพี่อีกบัด ทาสีอีกที่ว่ามินอีกได้
อยากให้เพิ่นทาแต่เช้า
คำว่าเพิ่นมาให้เพิ่นเอาทาตัวนี้ก่อนรถ
โดย
ทาทามันก่อนให้เก็บเก็บให้มันได้ไปเป็นห้องใช่เพิ่นทาสีบอกเพิ่น เช็ดหนอง่ายอยู่เนาะ
โดย
เออน้องน้ำกับเพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เลยก็บอกเพิ่นว่าในค่าแบบเพิ่นยังบ่เพิ่นยังบ่ได้ไปถิ่มผีนะบ่ให้มาแต่ยาบอกเพิ่นว่า
เพิ่นไปถิ่มแล้ว
ก็บ่ฮู้คือกันบ่ได้ไปยังบ่ได้
อ๋อ อ่าข่าวช่างพูดกับบ่ได้อันมาเลยเนาะ
โดย
บ่ได้มาเลยหรือว่า
บอกน้องนำว่าค่าเขาไปถิ่มผีแล้วให้มาเฮ็ดเวียกคือเก่า
อ๋อ
ถ้าเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นบ่ไปถิ่มบ่ต้องมาแต่ยาบอกเพิ่นว่า
ไปถิ่มแล้วจักจะเฮือนเขาลุงแก้วคือว่าขึ้น หลังคาอะไรเงี้ย
โอ้คือกัน
คนคือบ่มีคนซะอายกายมา
นั่นเขาไปถิ่มแต่ว่าหนู
เพราะว่า คำจะไหว้มื้อนี้มันเป็นวันศีลลับเนาะ
โดยยังเขาไปแต่วาน
ในขอบมันนี่ก็สิได้รีดใช้อีกนี่บ่
โดย
รีดใช้มันเต็มแล้วจังได้เก็บสีอีกเทื่อนึงติ
โดย
ยังไก่กัน ไข่บ่ เชอะ เชอะ ห้องกระตากตากอยู่ อืม <coughs> แต่น้องดาวยาแนวชื่อพี่น้องกันมื้อนี้เนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าอ่าทางน้องน้ำเพิ่นไปยังแล้วก็ ต้องรอ พุ่นน่ะเพิ่นมาพุ่นน่ะจังซี่นะ ตามเบิ่ง ปูออกมานี่เมื่อวาน จังไดก็ นะครับเบิ่งชมนำกันพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ตอนนี้ก็มีแต่ว่า พุ่นแหละพังเบิ่งเพิ่นมาได้จังสิให้เพิ่นเก็บ งานเก็บ เป็นนั่น แต่ละห้องไปแล้วก็สิให้เพิ่นเก็บสีให้มันแล้วว่าง่ายๆซะเนาะพี่น้อง ว่าสีอ่าตัวนี้ก็ ตัวทาบ้านนี่ก็ย่อยย่อยลงใส่เฮือนใส่หยังนี่ก็สิได้เก็บ เก็บสีใหม่ สิได้เก็บสีใหม่เพราะว่าสีมันยังเหลืออยู่ให้ไปเก็บและ ทาไปแล้วให้สีให้อันนั้น มันหยดมันยังนะพี่น้อง ว่าคือว่าเขาจงสีไว้อยู่ นี่ นี่ขยะทางหลังบ้านที่กันยังนะ ถ้าได้ เฮได้ได้เฮได้ปูนนี่คือว่าเท กันเปื้อนไว้บ่ให้มันนั่นถึก เฮือนถึกหยังนะพี่น้องเนาะ ตามที่ เนี่ย ขยะขยะยังหลายทาง น้องดาวหาเก็บไปจุ เบิ่งนำสักกันพี่น้องเนาะ เพิ่นมาในในก็สิให้เคลียร์ห้องนี่แหละก่อนครับเพิ่นมานะ เพื่อเพิ่นสิบ่นั่น ดินตัวนี้ก็ยังอันนั้นอีกบ่ได้สะพี่น้อง ไม่เขาเวียงเอามาไว้เพื่อเฮ็ดจะเฮ็ดอันนะ เฮ็ดคอกไก่ ตัวที่มัน คือว่าแหละถ้าน้องดาวบ่เลี้ยงก็ มันก็มีไก่อัน ทั้งซุมลุงซุมหยังอีกนะพี่น้องไก่นี่ นั่นน่ะหลายคน ต้องรอให้อันเฮ็ดตัวนี้แล้วเบิดแล้วจั่งสิล้างออกเบิดล้างใหม่ เอาปูนเอาหยังเฮ็ดปูนให้มันเบิดก่อนพี่น้องเนาะ สิล้างพื้นล้างหยังใหม่แหละนั่นนี่ ตอนนี้ก็คือว่านั่น สีเพิ่นก็ซื้อมาอันนั้นมื้อนะ หาก็ย้ายไปเช้านี่บ่น้องดาว
โดย
อืม จะเอาหยังดินเอาเกิบบ่
โดย
ตัวเก็บก็ท่านได้เก็บแต่ว่าพวกสีอัน สีนี่ตามข้างกกเสา
ยัง
ยังอยู่เนาะ
โดย
นี่ก็ทันได้เก็บ ก็ต้องไล่เบิ่งให้เราอันเฮ็ดเนี่ย ให้เราเก็บไปมันแล้วแล้วเป็นห้อง ห้องนี้เก็บแล้วห้อง ห้องนี้คือว่าเก็บเบิดแล้วขอบเทิงขอบหยังเราเก็บเบิดแล้ว เป็นบางห้อง บางห้องก็ทันได้เก็บ ห้องนอนพี่ ห้องนอนนี่ขอบเทิง เก็บแล้วเนาะห้องนอน ยังเหลือแต่ห้องกลางแน่นอนดอก
ห้องทางกระบอกแก้วยัง
ฮะ
ห้องทางทางเหนือแล้วก็ยัง
ยังบ่แก้วเนาะ
โดย
นี่สิมาอันปูตัวนี้ปูตัวนี้แหละ เต็มแล้วให้เราปูตัวนี้มันแล้วได้ ทำนั้นก็ให้เราไล่เก็บอ่าสีเนาะเนาะ ให้เราไล่เก็บสีให้มันแล้ว อ่าช่วยกันกับผู้ช่วย ให้เราปูตัวนี้แล้วก่อน ให้เราปูห้องถ้าเรามาพี่น้องเนาะถ้าทางสร้างพูดมาให้เราปูตัวนี้แล้วแหละ เพื่อสิได้ให้เราไล่เก็บสีทาสีอ่าช่วยกับผู้ช่วยให้มันแล้วซะมันเป็น จุดเป็นอันไปให้น้องดาวและปูอยู่นอกคุณทะ สิได้สี ตัวนี้ยังได้เนาะ นี่ก็ยัง มีสีเก็บ เนาะพี่น้อง เบิ่งคืออ่าเบิ่งคืออันแล้วฮะมันก็ มันบ่แล้วเพราะว่างานมันนั่น เพิ่นเฮ็ดงานแบบ สีมันอย่างย่อยใช้น้ำหั้นนะพี่น้อง เก็บบ่นะ ต้องต้องได้เก็บสีอีกเทื่อหนึ่ง ครึมๆคือฝนสิตกมื้อนี้เนาะ มีแต่ว่า ให้เพิ่นเฮ็ดเบิดนะถ้าว่าเพิ่นนั้นอันนั้นเบิดแล้วจังสิได้ยู้ จังสิได้ให้อัน จุเพิ่นยู้อันพวก พวกทรายพวกหยังขึ้นมาไว้พี่พี่เนาะ เอาขึ้นมาไว้พี่เพื่อมันสิ ให้มันสูงแน่หม้องนี้นะน้ำยามฝนน้ำจังสิบ่ได้ขัง ตอนนี้คือว่า น้ำขังน้ำหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มันต่ำมันต่ำแห้งหม้องนี้ จนถ้าน้ำเต็มนี่มันจังสิล้นออกทางประตูพุ่นเนาะ จั่งใดก็ติดตามรับชมนำกันพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งก็เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ อ่ามา นั่นมื้อใดลงมือมื้อใด ก็เห็นเพิ่นทาไปอันเป็นอ่าบ่แล้วจัก ยังบ่มีปองแล้วนะ เพิ่นทาไป มีแต่ถ้าทาง สร้างพุทธมาเนี่ยก็สิได้ เฮ็ดไปนำกันเฮ็ดไปทาไปนำกัน ว่าละทาไปอันแบบจุดแบบใหม่ไปได้เลย นี่ ติดไปอันนั้น ทามาตัวนี้ก็ ทาไปอันยังบ่นั่น ย่อมไปได้เลยนะพี่น้อง โอ้โห โอทีอยู่ นี่นะ อืม ขยะขยะปลิวเกลื่อนอยู่ ท่านในเช้าไข่บอกคือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพท์เพิ่นก็เพ ว่าสิโทรไปถามข่าวก็ มากายมาเฮือนน่ะก็บ่เห็นยันอยู่หน้าดงพุ่นพี่น้องเนาะ โทรศัพท์เพิ่นเพตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนพี่น้องเลยบ่ได้ติดต่อกันเลย เกปกติอันมีหยังก็สิโทรใส่กัน โทรบอกกันอยู่บัดนี้แหละโทรศัพท์เพิ่นเพได้สองอาทิตย์แล้ว บ่เวียงก็บ่ได้อันนั้นมีแต่ว่าให้น้องดาวยาแนวไปซื้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยาแนวรอบๆไปทางในแหละ มันบ่มีผู้ผสมปูนแหละ หยุดไปก่อนมื้อนี้ แต่ว่ายาแนวมันได้ไปก่อนมื้อนี้น้องดะ
โดย
บ่มีผสมปูผสมปูนให้น้องๆน้ำเพิ่นก็บ่ได้มา หมู่มามือหมู่มาก่อนจังปูกระเบื้องให้หมู่มาคบกันหลายคนก่อน มีผู้ปูมีผู้ก่อยปูนก่อยหยังช่วย เบิดเฮาทงหนึ่งนะบ่
ยัง
นั่นน่ะเบิด
โดย ห้องยังประมาณถุงครึ่ง
ห้องหนึ่งนะ
โดย ห้องทางเหนือยังหมดถุงหนึ่งกับครึ่ง
อืม ไก่ก็เข้ามาแล้วขี่ให้รถพี่น้องไงนะ เข้ามานี่เราขี่ให้เลยไก่ชัดว่า ย่างเข้าไปมันมาขี่ใช้ได้เหือน นะพุ่นแหละแล้วพุ่นแหละพี่น้องเนาะจังคอยหา นะ ตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะทุกๆคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องเข้ามาอัปเดตเบิ่ง กะ งอมๆแง้มๆแหละผู้เดียวมื้อนี้เนาะ ทางเงินผู้ช่วย ช่างพุทธน้องน้ำอ่าสมอยมีจิตเลยมื้อนี้บ่เห็นไผเลยมื้อนี้ โอเคพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายคลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเพื่อสุขุทุกคนให้น้องดาวยาแนวไปก่อน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้าจังคอยว่ากันใหม่เนาะอันนี้ก็คือว่า ไม่สิไว้เตรียมไว้เฮ็ดคอกไก่ จังเฮ็ดนั่นกันอีกเทื่อนึงเนาะเพียงเนาะ คุณแหละเรา ปูกระเบื้องอ่าทาสีแล้วมีเสร็จในตัวนั้นแล้วจัง สิเฮ็ดคอกไก่นี่เฮ็ดแท่งน้ำอันเฮ็ดหมองจุขยะเนาะเพียงเนาะ คลิปนี้ก็สิร่ำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ